สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูก็จะมารีวิวของที่หนูแบบมีในฮิตฮิตใน TikTok ก็คือ TikTok หนูโดนลบแล้ว และนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะที่ทำเองแล้วก็ไม่ได้ทำเอง ทุกคนเรามีเรื่องร้ายจะมาบอกก็คืออันเนี้ยมันติดกับไอตัวนี้ใช่ไหมแล้วมันขาดทุกคนอย่าไปสนใจมันโอเคไหมเอิม อันนี้ก็คือที่เราทำเองเอาไว้บีบๆขึ้นนะคะ อันที่หนึ่งฮี แล้วก็เป็น pop it ที่เราทำเองนะคะ อะโวคาโดนะ โหโคตรเละอะทุกคน เพราะว่าเราแบบไม่ไม่ได้จัด แล้วก็น้องหมาค่ะ แล้วก็เป็นโยโย่แบบ แบบนี้ เหมือนหนอนนะคะ พันกันได้ด้วยนะ แล้วก็รูบิก อันนี้คือเราชอบมากเลยแล้วเราก็ทำเองนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ แต่ว่ามันสามารถแบบเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ แบบ เป็นแผ่น อันนี้ก็คือกิฟต์ค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นแบบ pop it นะคะ แล้วก็เป็น pop it ไข่เจียวค่ะ pop it หัวใจมีสองสี แล้วก็อันนี้อะค่ะ เป็นอันใหญ่นะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ น่าจะเอาไปทิ้งแล้วแหละ ทำเป็นแบบ สี่วันนะทุกคนกว่าจะเสร็จ แล้วเอ่อพวกนี้ก็เป็นสกุชชี่นะ ก็คือเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะคะ แล้วก็ลูกโป่งนี่ก็ไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็นี่นะคะ เป็น pop it ของจริงค่ะ ฝากเพื่อนซื้อนะคะ ที่ลาซาด้า จริงๆอ่ะเพื่อนจะซื้อมาสามสีเป็นสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะ แล้วเราก็เอาสีม่วง เพื่อนเอาสีเขียวแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงเป็นสีชมพูอ่อน นี่คือแบบมันฟินมากเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเราซื้อที่ร้านญี่ปุ่นมือสองค่ะ ก็จะมีดินน้ำมันนะคะ นี่พอกดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคิตตี้ เสร็จแล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่ ตั้งใจที่จะทำเป็นแบบลูกกระตาโอบานายกับลูกกระตามิซึริ แต่ว่าคือแบบ อืม ก็ปากกาเมจิกอะมันก็ต้องลบได้ อันนี้ก็คือ pop it เหมือนกันค่ะ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ เป็นไอตัวแมวนะคะเฮ้ย มันติด เอ่มมันก็จะงอหางได้นะ แบบนี้ โอเคค่ะทุกคนมาอันต่อไปเลยก็เป็นตัวนี้ค่ะ เอาไว้แบบบีบี แล้วก็อันนี้ก็คือเราทำเองนะคะ แล้วก็เอาแบบพวกสายไฟนะคะ แล้วก็ติดกาวตาช้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เป็นน้อง spinner ค่ะ หาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ Pop It พิซซ่าที่มันเหมือนเหมือนขยะ <laughs> แล้วก็เป็น Pop It แบบนี้ค่ะ เป็นแบบแท่งนะคะ คือเราเห็นใน TikTok แล้วเราก็ทำ นี่นี่ก็คือดูก็ที่กดนะคะ เสร็จแล้วก็เป็น Pop It แบบนี้ค่ะ อันนี้คือแบบจริงๆมันดีนะ แต่ว่าแบบมันมีอะไรมาทับก็ไม่รู้อะทุกคน แล้วมันก็เลยแบบเหี่ยวๆแบบนี้นะ โอ้โอเคมาอันต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นลูกแก้วคู่กับเอ่อ Pop It นะคะ นี่ ก็แบบโยนนะคะ แล้วก็เป็น Pop It เดี่ยวนะคะ ทำมาจากกระดาษแข็ง แล้วก็เป็น Pop It พิซซ่าอันเล็กค่ะ มันอันนี้ก็จะเป็นอันใหญ่อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กนะคะ อันนี้สีเข้ม อันนี้สีอ่อน แล้วก็เป็น Pop It สีใสแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นแหละ อืม แล้วก็เป็นลูกเต๋าค่ะสี สีแดงก็คือจับสีแดง นี่ที่บีบนะคะเป็นอันนี้ เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าน้องขาดนะคะ น้องมีรูแล้วก็เป็นไข่ลูกกระตานะคะ แล้วก็เป็นไข่แบบมีไข่แดงสองอัน โอเคก็น้องเอาไปล้างได้นะคะ จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งแต่ว่าเป็นไก่นะคะ แต่น้องขาดแล้วค่ะ โอเคต่อมานะคะ เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นแบบนาฬิกาแล้วก็แบบรูดได้นะคะ ตึงนะคะ นี่ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนซื้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ทำเองค่ะ แล้วก็เป็นน้องลิงนะคะ เสร็จแล้วอันต่อมาก็เป็น Pop It นะคะ อันเดียวจริงๆมันมีสองอันแต่ว่าแบบข้างในมันจะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วเราแบบเออรำคาญ เพราะว่าสีฟ้ามันขาดก็เลยแบบเออติดอันเดียวดีกว่า แล้วอันนี้ค่ะ เป็นสวิตช์ไฟนะคะ ขอพ่อมานะคะ พ่อก็ให้นะ อ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเบบีแล้วก็สามารถเอานิ้วสอดได้แล้ว แต่ปกติอะประมาณเราสี่ขวบอะมันจะใส่นิ้วชี้ได้ แต่ว่าตอนนี้นิ้วก้อยใส่ได้แค่นิ้วเดียวนะคะ ดูนิ้วชี้ใส่ไม่ได้ใส่ได้ โอเคค่ะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่กันเลยดีกว่า สกุชชี่ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ คือแบบตอนเด็กๆอ่ะ มันจะมีเยอะนะ แต่ว่า โดนหนูแทะบ้าง แล้วก็หายไปบ้างนะคะ คือแบบ โอ้โห เหนื่อยแทน อันนี้ก็คือโดนหนูแทะนะคะ เป็นแบบ จริงๆน้องน่ารักมาก กลิ่นหอมมากแล้ว ดูตอนนี้ดิ ขนมปังรูปแมว คือแบบ เอ้ย เสียทรง